สำหรับใครที่กำลังตามหารถแวกอนพรีเมียมขนาดกระทัดรัด ที่มีเอกลักษณ์และดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ต้องคันนี้เลยค่ะ Mini Cooper S Clubman Untold Edition สี Midnight Black ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่านะคะ ที่ปรึกษาการขาย MINI Barcelona Motor เชียงใหม่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะ ที่สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาได้ และยังเป็นรถที่เห็นแวบแรกแล้วรู้เลยว่าเป็นรถ MINI ต้องเจ้า Clubman คันนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ สำหรับ Mini Cooper S Clubman คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 cc Twin Power Turbo ค่ะ แรงม้า 192 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 280 นิวตันเมตร และอัตราการเร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 7.2 วินาทีเท่านั้นค่ะ จุดเด่นของ MINI Clubman ที่เป็นเอกลักษณ์และสะดุดตาคงไม่พ้นด้านท้ายของตัวรถค่ะ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ คือดีไซน์ของไฟท้ายออกแบบแบบแนวนอนค่ะ เลื่อนมาที่ด้ามจับประตู สามารถเปิดประตูแบบตู้กับข้าวได้ค่ะ และตรงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เรายังมีม่านบังสายตามาให้ด้วยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่การเก็บของนะคะ เราสามารถพับเบาะได้เป็น 40-60 ได้เลยค่ะ ด้วยความที่ MINI Clubman คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Untold Edition กรอบกระจังหน้าสีทอง The Refine Bronze มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายพิเศษเฉพาะรุ่น Untold Edition คือลาย Untold Design บริเวณฝากระโปรงหน้าและหลังคาค่ะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อขนาด 18 นิ้ว Untold Spoke Two Tone Wheel ได้สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ และภายในคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้าค่ะ เป็นเบาะทรงสปอร์ต MINI Your Leisure Lounge ค่ะ และเป็นสี Sage Green และยังช่วยเพิ่มความโดดเด่นในห้องโดยสารโดยช่องแอร์สี Refine Bronze ค่ะ และภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด 8.8 นิ้วค่ะ และมี MINI Connected Navigation Plus ด้วยค่ะ และเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่าง Harman Kardon ค่ะ และยังไม่พอเท่านี้นะคะ ของเรายังมี Heads Up Display และ Wireless Charge มาพร้อมครบจบที่เดียวเลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้แต่ราคาน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ราคาเพียง 2,999,000 บาทค่ะ ได้รับ MSI 5 ปี warranty 5 ปี ประกันภัยชั้น 1 นานสูงสุด 1 ปี สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากเข้ามาดูน้องคลับแมนคันนี้ตัวจริงนะคะ สามารถติดต่อจีน่าหรือว่าเข้ามาได้ที่โชว์รูม MINI Barcelona Motor ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ